แต่เสียงมอเตอร์ไซค์ท่อมอเตอร์ไซค์ดังไปหน่อยนะบิดมาแต่ละที่พี่ตื่นเลย <laughs> แนะนำให้มาช่วงที่หนาวนะหนาวจัดๆนะครับจะได้ไม่ต้องอาบน้ำ <laughs> สวัสดีครับผม Be Freeman Ontour นะครับพบกับผมอีกแล้วนะครับเช่นเคยนะฮะ วันนี้ผมก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับจาก บ้านเกิดผมเองนะอยู่ที่นี่บ้านเกิดผมเองนะครับและที่นี่ก็คือ นู่นนะครับ สวนพฤกษชาติภูฝอยลม 60 พรรษานะมหาราชินีนะครับอยู่ที่อำเภอหนองแสงนะครับจังหวัดอุดรธานีที่นี่เขาก็จะมีลานกางเต็นท์นะครับเปิดให้นักท่องเที่ยวได้มา กางเต็นท์ใกล้ชิดกับธรรมชาตินะครับผม ซึ่งลานกางเต็นท์นั้นมีตรงไหนบ้างเดี๋ยวเราจะไปแนะนำกันเลยนะฮะหลังจากที่เราขับรถเข้ามาขึ้นมาถึงที่ภูฝอยลมแล้วนะครับก็จะมาเจอทางแยกตรงนี้นะครับผม เขาจะมีลานกางเต็นท์นะครับลานกางเต็นท์ที่อยู่ฝั่งนี้ นะครับผมฝั่งนี้ส่วนถ้าเรา จะเข้าไปฝั่งนี้ก็จะมีลานกางเต็นท์เหมือนกันซึ่งเป็นลานกางเต็นท์ของ สวนพฤกษชาติภูฝอยลมนะครับผมมีสองฝั่งของซีกถนนนี้คือฝั่งนี้ กับฝั่งนี้นะครับลานกางเต็นท์นะครับ ส่วนฝั่งนี้ลานกางเต็นท์อยู่ตรงไหนเดี๋ยวเราไปดูกันจริงๆผมมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับแต่ว่ามาค่ำมืดหน่อยก็เลยไม่ได้ถ่ายวิดีโอนะครับไม่ได้ถ่ายคลิปไว้นะครับผมแต่ว่าก็ได้เก็บภาพบรรยากาศ ตอนกลางคืนไว้อยู่นะครับผมไปดูกันครับผม ไป โอเคครับ เมื่อเราเลี้ยวรถเข้ามา ในฝั่งของพฤกษชาตินะครับ ตรงเข้ามานะครับซีกนี้ ก็สามารถนำเต็นท์มากางได้นะครับ นะฮะ ฝั่งนี้นะครับที่เห็นอยู่ก็คือเต็นท์ของผมเองนะครับผม ครับซึ่งเมื่อวานนี้ก็มีหลายเต็นท์นะที่มาตอนแต่ตอนนี้เขาเก็บไป กลับบ้านตั้งแต่เช้าแล้วนะครับผม คราวนี้ฝั่งตรงข้ามซีกถนนนี้ ตรงข้ามไปนี้ก็เป็น เสาธง นะครับ ซึ่งฝั่งนี้ก็สามารถกางเต็นท์ได้เหมือนกัน ก็จะเป็นบริเวณนะครับ ลานกางเต็นท์ซึ่งเมื่อวานนี้ก็มี นักท่องเที่ยวมากางเต็นท์อยู่เหมือนกัน นะครับผมแต่วันนี้เขาได้กลับไปแล้ว นะครับผม นี่ฮะ ลานกางเต็นท์ นะครับผม ฝั่งนี้ก็คือฝั่งที่ติดกับสวนพฤกษชาตินะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะสวนพฤกษชาติเป็นยังไง ตรงข้ามนะเห็นไหมตามป้ายเลยก็เป็นลานกางเต็นท์เหมือนกันนะครับเราพูดง่ายๆว่า มี2จุด นะครับมี2จุดอยู่ตรงข้ามกัน นะครับผม คราวนี้ เดี๋ยวจะพาไปดู ห้องน้ำในส่วนของลานกางเต็นท์ของ พฤกษชาตินะครับผม ซึ่งห้องน้ำก็จะอยู่ฝั่งเดียวกันกับ ลานเสาธงนะครับผมก็คือลานกางเต็นท์นี่ครับเสาธงตรงนี้ ห้องน้ำนี่ครับต้องอยู่ตรงนี้ อยู่ด้านขวามือนะครับผมเดี๋ยวจะเดินเข้าไปดูกันนะครับซึ่งเมื่อวานนี้ผมก็เข้าไปดูแล้วแหละ ห้องน้ำฝั่งของห้องน้ำหญิงนะก็ หลอดไฟไม่ติดสักหลอดเลย <laughs> ก็จะมีแค่ฝั่งของห้องน้ำชายนะครับที่มีหลอดไฟติด นะครับผม ซึ่งที่นี่เขาก็ คิดค่าบริการนะครับ แล้วแต่จะบริจาคนะแต่เขาบอกว่าอย่างนี้ฮะ โปรดร่วมกันบริจาคเงิน2 บาท นะครับ ค่าสูบส้วมน้ำยาล้างห้องน้ำยาถูพื้นประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะบริจาคให้นะครับคือผมมาอาบน้ำ ครั้งละ10 บาทใช่ไหม ผมก็จะ ผมมาอาบ2 ครั้งผมจะให้20นะแล้วก็มีมาฉี่มาอะไรอยู่ก็จะรวบรวมแล้วประมาณ30ไปแล้วกันนะโอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำชายกันแล้วกันนะห้องน้ำหญิงผมเข้าไปไม่ได้อยู่แล้ว แต่เมื่อวานนั้นห้องน้ำหญิงเมื่อวานไฟไม่ติดนะนี่ก็คือห้องน้ำชายนะครับผม นะครับก็จะประมาณนี้ ก็จะมีซิงค์มีกระจกอยู่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น อยู่นะ อ๋อ ค่าบริการอาบน้ำ10 บาทนะครับ ก็คือเป็นฝักบัวก็คืออาบน้ำในห้องน้ำคนพิการนะครับนะก็คืออาบน้ำในห้องน้ำของคนพิการนะครับ ค่าบริการ10 บาทก็คงจะไปหยอดไปที่ตู้นั่นแหละครับเหมือนกันนะ ส่วนนี้ก็จะเป็น ชักโครกแล้วก็มีนั่งยองๆแต่ว่ากดแบบชักโครกเอาแล้วก็มีสายฉีดเหมือนกัน นั่งยองๆแล้วก็มีกด ชักโครกแล้วก็เป็นสายฉีด นะครับผมก็ใครที่จะมาอาบน้ำก็ หยอด10 บาทนะครับวันหนึ่งอาบ2 ครั้งก็20 บาทก็บริการไปเพราะที่นี่ เขาไม่ได้คิดค่าเข้านะครับไม่คิดค่าเข้าไม่คิดค่ากางเต็นท์นะฮะ ไม่คิดเลยเข้าฟรีกางเต็นท์ฟรีเพราะนั้นแล้วก็ช่วยกันนิดนึงนะฮะส่วนข้างหลังนะครับก็จะเป็นโถฉี่นะครับโถปัสสาวะของผู้ชาย นะครับก็จะประมาณนี้ แล้วก็จะมีวิวข้างหลังเป็นป่านะฮะมาตอนกลางคืนก็จะน่ากลัวหน่อยนะ <laughs> นะเป็นวิวเหมือนกันนะเสียวสันหลังเหมือนกันนะ ประมาณนี้นะครับสำหรับห้องน้ำของฝั่งสวนพฤกษชาตินะครับผมครับผมแล้วนี่ก็คือลานกางเต็นท์ของบริเวณจุด เสาธง นะครับก็จะเป็นลานโล่งๆกว้างๆอย่างนี้ ที่นี่เขาก็ไม่มีจุดให้ล้างจานอะไรนะไม่เห็นมีนะแต่เห็นเป็นเหมือนเป็นก๊อกน้ำนะใช้น้ำได้เป็นก๊อกน้ำนั่นแล้วก็เอาน้ำไปล้างถ้วยล้างชามนะ นะครับ แต่ไม่ได้ว่าเป็นอ่างไม่สำหรับล้างนะครับไม่มีนะแล้วก็เก็บเศษอาหารเศษอะไรลงถุงขยะดีๆแล้วกันแล้วก็ค่อยนำมาล้างลานกางเต็นท์นะครับสวนลานกางเต็นท์ที่อยู่ฝั่งนี้นะฮะจะติดกับสวนพฤกษชาติเลยนะครับผมบริเวณนี้ก็จะเป็น จริงๆจะเป็นร้านค้าสวัสดิการนะแต่เหมือนกับว่าจุดนี้เขาไม่ได้เปิดให้บริการแล้วก็มีติดต่อที่พักแล้วก็มีทางเดินไปผารับอรุณนะครับจุดชมวิวนะเดินตรงไปนี่นะครับผม แล้วก็จะมีศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับอยู่ตรงนี้มีอะไรก็ติดต่อสอบถามได้นะครับผม โอเคเราเข้าไปดูสวนพฤกษชาติภูฝอยลมแล้วกันห้ามนำรถทุกประเภทเข้าไปนะครับผมในบริเวณของสวนพฤกษชาตินี้ก็คือห้ามกางเต็นท์นะเพราะว่ามันเป็นจุดที่ นักท่องเที่ยวเขามาเที่ยวชม ดอกไม้แล้วก็ถ่ายรูปนะฮะเอามาดูว่าฝอยลมเป็นยังไงนะฝอยลมคือไลเคนชนิดหนึ่งที่เป็นการอยู่ร่วมกันระหว่าง อะไรเนี่ย สาหร่าย ที่มาอยู่ร่วมกัน อาศัยภูเขาแห่งนี้มีไลเคนฝอยลม มากมาย เกาะตามกิ่งไม้ชาวบ้านจึงเรียกภูแห่งนี้ว่าภูฝอยลมอ๋อ นั่นแหละครับ ประวัติของภูฝอยลมนะทำไมถึงชื่อภูฝอยลมก็ตามนี้แหละนะครับผม โอเคเราไปดูสวนพฤกษชาติกันนะครับว่าเป็นอย่างไรเข้ามาเดินเข้ามาก็จะเจอ เขาเรียกว่าอะไรกังหันลมใช่ไหม มองออกไปก็จะเป็นทุ่ง โล่งๆแล้วก็มีต้นไม้ต้นสนใช่ไหมนะครับแล้วก็เป็นดอกไม้นะครับ วางเป็นจุดเป็นจุดนะครับ นี่น่าจะเป็น ผมอยู่ใกล้ผมไม่เห็นนะว่าอ่านว่าอะไรนะเนี่ยที่เห็นทั้งหมดนี่นะครับ เป็นตัวหนังสือนะครับผมเป็นคำว่าอะไรเดี๋ยวเราไปไกลๆแล้วก็จะเห็นนะว่าเป็นคำว่าอะไรนะครับ นี่ฮะก็จะประมาณนี้นะครับ ดอกอะไรดอกกุหลาบใช่ไหมดอกกุหลาบดอกเข็มใช่ไหมผม ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับนั่นแหละครับก็คือผม ชอบดอกไม้ชอบต้นไม้นะแต่ว่าไม่รู้จักชื่อทุกชนิดนะครับผม มาถึงบริเวณนี้ก็จะมีป้ายนะครับป้ายภูฝอยลมอยู่ตรงนี้บรรยากาศก็จะประมาณนี้ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะเข้าช่วงฤดูหนาวแล้วแต่ว่ายังไม่หนาวเท่าไหร่นะครับผม ก็มีนักท่องเที่ยวอยู่ประมาณนึงนะครับที่มาเที่ยวชมบริเวณนี้นะครับ พอเห็นตรงนู้นไหมครับตรงนู้นก็จะเป็นฮอดแล้วภูฝอยลมนะเห็นไหมเดี๋ยวผม เข้าไปดูใกล้ๆนะเดี๋ยวพาเดินดูใกล้ๆคือกว้างอยู่นะกว้างใหญ่ไพศาลอยู่นะ กินพื้นที่น่าจะประมาณสัก 5-6 ไร่ได้อยู่นะ เห็นไหมครับฮอดแล้วภูฝอยลมอุดรนะครับ ข้างบนผมก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่าอ่านว่าอะไรนะที่ว่าเป็น เหมือนลักษณะมันตัวหนังสือนะครับจุดที่ดอกไม้อยู่แต่ละจุดนี่ที่วางๆเรียงๆเนี่ยเป็นตัวเป็นสัญลักษณ์นะครับเป็นสัญลักษณ์แล้วก็เป็นอักษรนะ เอ๊ะต้องยืนมุมไหนนะ ถึงจะเห็น แหมเดี๋ยวถ้ายังไงมีผู้ชมผู้ติดตามนะฮะช่องผมเยอะขึ้นนะผมพ่อก็พอจะมีกำลังใจนะกัดฟันนะซื้อโดรนนะสักตัวนะครับผมบินขึ้นสูงๆนะแล้วก็ให้ดูบรรยากาศจะได้อธิบายถูกว่าตรงไหนเป็นอย่างไรนะ มีหนองน้ำอยู่หย่อมหนึ่งตรงนี้ แล้วก็มีต้นไม้ที่ตัดตกแต่งกิ่งเหมือนกับเป็นสัตว์ชนิดต่างๆนะตรงนี้นะครับผมกว้างใหญ่ไพศาลนะผมคงจะไม่พาเดินดูจน <laughs> ทุกจุดหรอกนะ <laughs> ผมเหนื่อย วันนี้ก็บรรยากาศก็โอเคนะแดดไม่ร้อนนะครับตอนแรก เมื่อเช้านี่ฝนตกด้วยซ้ำนะครับตอนกลางคืนลมพัดเย็นมากลมแรงแล้วก็เป็นลมเย็นนะครับนอนหลับสบายมากเมื่อคืนนี้เต็นท์ข้างเคียงที่เป็นน้องๆวัยรุ่นเขาก็มีการ เล่นกีตาร์ร้องเพลงนะคุยกันเป็นธรรมดานะครับแต่พอ4 ทุ่มปุ๊บทุกอย่างก็เงียบลงนะเสียงเขาก็จะเงียบลงเรื่อยๆนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากนะครับถ้าน้อง น้องกลุ่มนั้นดูอยู่ก็ขอบคุณมาก <laughs> ได้ฟังเพลงนะที่เขาดีดกีตาร์กันแล้วก็เขาก็เงียบลงตอนช่วง4 ทุ่ม ดีมากคุณอุดรน่ารักนะคุณอุดรวัยรุ่นอุดรน่ารักทุกคนเลยแต่เสียงมอเตอร์ไซค์ท่อมอเตอร์ไซค์ดังไปหน่อยนะบิดมาแต่ละที่พี่ตื่นเลย <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็นหลักกิโลเมตรใหญ่นะหนองแสง9 กิโลก็คือจุดเนี้ยห่างจากอำเภอหนองแสง9 กิโลนะครับห่างจากอุดร48 กิโลนะฮะ โอเค จบแค่นี้สำหรับบริเวณนี้เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปทางนี้นะฮะเพื่อจะไปดูจุดชมวิวเขาเรียกว่าอะไรผารับอรุณนะครับ ไปต่อ นี่ครับจุดชมวิวผารับอรุณตรงไป ระหว่างทางที่เดินก็จะมีต้นไม้นะฮะปกคลุมนะครับ สมมติถ้ามีแดดออกก็คงจะไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับเพราะมี ต้นไม้ใหญ่ บังแดดบังลมไม่อยู่ ขอแวะจุดนี้หน่อยและนี่คืออะไรเป็นอ่างน้ำนะครับแต่ไม่รู้ว่าเปิดน้ำยังไงนะอ๋อนี่ไงเหยียบตรงนี้นะครับ เห็นไหมเดี๋ยวผมลองเหยียบดูนะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไปต่อ ครับระหว่างทางเดินเข้าไปที่จะเข้าไปถึงจุดผารับอรุณก็จะมีต้นไม้นะครับเอาไว้ให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปนะครับ นะประมาณนี้นะดอกไม้นะ มีประตูทางเข้าเขาเรียกว่าประตูเหมือน ซุ้มประตูญี่ปุ่นนะ นะครับทางเดินก็ปูด้วยปูนนะครับเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับต่อกันเป็นตารางเดินเข้าไป นะครับ นี่ครับเข้ามาตรงนี้ส่วนแรกที่เจอเลยก็เป็นอะไรเนี่ยห้องประชุมร้านกาแฟนะครับข้างใน เป็นร้านค้าสวัสดิการก็จะมีขายกาแฟนะครับมาม่า นะครับผม แล้วก็จะมีที่นั่ง นะครับผม ของชงของใช้นะครับน้ำปรุงน้ำปลาอะไรก็มีขายในช่วงนี้น้ำดงน้ำดื่ม นะครับผม ไม่แน่ใจว่ามีอาหารตามสั่งไหม นะวันนี้วันหยุดนะเด็กๆก็จะเยอะหน่อยนะครับแล้วก็มีตู้แช่นะครับตู้ไอติม นะต่างๆโอเคพอเดินออกมาก็จะมาเจอที่นั่งนะฮะที่นั่งโอเคแล้วก็จะเป็นทางเดินแล้วก็มีที่นั่ง นะครับผมนี่ครับถ้าเรามองเห็นก็จะเป็น มองเห็นวิวนะนู่นครับไกลๆนู่นครับ ก็แทบจะมองไม่เห็นอะไรนะ เพราะถูกต้นไม้ปิดบังปกคลุมไว้เมื่อเช้านี้ผมก็มาอยู่นะ กะว่าจะได้เห็นหมอกก็ไม่ได้เห็นนะหรือผมออกมาช้าเกินไปก็ไม่รู้นะครับบริเวณนู้นก็จะเป็นทางเดินนะครับไปแล้วก็จะมี เหมือนเป็นเทอร์เลสนะครับเป็นระเบียงออกไปนะครับก็มีให้นักท่องเที่ยวนะครับได้นั่งพักผ่อน นะครับซึมซับบรรยากาศนี่ก็เป็นทางเดิน ขึ้นไปนะครับ แล้วก็มีป้าย ผารับอรุณภูฝอยลมนะครับ ก็เป็นทางเดินขึ้นไปนะครับจุดชมวิวนั่ง นะเด็กๆนั่งกินไอติม ลมเย็นสบายใจ Hello how are you นี่ก็เป็นจุดหนึ่งนะครับเป็นเทอร์เลสเป็นระเบียงอีกจุดหนึ่งนะครับอยู่อีก ฝากฝั่งหนึ่งนะ ก็ลมรื่นดีนะครับ มานั่งบริเวณนี้ก็จะมีลมพัดนะ วิวที่มองเห็นก็จะประมาณนี้ นะครับ ถ้าเป็นผมอย่างเงี้ยผมก็นั่งได้ทั้งวันนะครับ นั่งหลับนะ <laughs> โอเคละที่นี่ก็เรียกว่า ผารับจุดชมวิวผารับอรุณนะครับผม โอเคคราวนี้ผมจะพาเดินดูห้องน้ำในส่วนของ ห้องน้ำบริเวณจุดชมวิวผารับอรุณนะครับผม ก็จะอยู่ตรงนี้อยู่ตรงทางเข้านะฮะ ก็จะแบ่งเป็นห้องน้ำชายหญิงนะ เช่นเคยนะครับผมก็เข้าได้แต่ห้องน้ำชายนั่นแหละ คงไม่ต่างกันนั่นแหละชายหญิงนะครับเหมือนเดิมนะครับ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับเขาบอกให้2 บาทให้เกิน2 บาทก็ได้นะเห็นบอกว่า2 บาทก็2 บาทไม่จำเป็นนะให้เกินก็ได้นะ เอาไงดีเดี๋ยวอ้อมไปทางนี้ก่อน ให้ผมเดานะก็น่าจะเป็นที่ปัสสาวะ ฝั่งชายก็เป็นปัสสาวะนะเยอะเยอะเยอะหลายโถหลายโถนะสะอาดสะอ้านนะฮะฝั่งนู้นก็เป็นผู้หญิงก็ไม่มี เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันว่าเป็นยังไงนะครับ เป็นชักโครกนะครับเข้ามาชักโครกหลายห้องนะหลายห้องนะ1 2 3 4 5 6 7นะฮะหลายห้องนะเป็นชักโครกนะครับความสะอาดก็ประมาณนี้ตรงนี้ก็จะเป็นกระจก สวัสดี สิ่งมีกระจกบานใหญ่นะครับความสะอาดก็สะอาดนะสะอาดอยู่ฝั่งตรงข้ามก็เป็นห้องน้ำหญิงนะผมไม่เข้าไปดูแล้วกันคงจะเหมือนกันห้องอาบน้ำไม่มีนะห้องอาบน้ำไม่มีห้องอาบน้ำก็จะมีแค่นู้นแหละครับห้องอาบน้ำที่ใช้ร่วมกับห้องคนพิการนะครับอยู่ฝั่งลานกางเต็นท์ ฝั่งเสาธงนู่นนะครับโอเคจบจากตรงนี้แล้วไปที่เดี๋ยวไปที่ลานกางเต็นท์ที่ผมกางเต็นท์ดีกว่านะ ว่าเป็นยังไงไปครับ โอเคมาดูลานกางเต็นท์ที่ผมมากางเต็นท์นอนเมื่อคืนนี้กันแล้วกันนะเต็นท์ผมอยู่ตรงนี้ลานกางเต็นท์ตรงนี้ก็จะสามารถมองนะครับสวนพฤกษชาตินี่แหละครับเห็นไหมฮะ นี่เห็นไหมครับสวนพฤกษชาติอยู่ตรงนี้เองนะครับลานกางเต็นท์อยู่ตรงนี้นะครับใกล้มากนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยเต็นท์อยู่ตรงนี้ นะครับข้อเสียก็คือ เราก็จะได้ยินเสียงนักท่องเที่ยวนะเวทีเขามาถ่ายรูปเสียงเด็กๆนะครับร้องเรียกกันอะไรประมาณนี้หยอกล้อเล่นกัน ก็เป็นธรรมดานะเป็นธรรมดาแต่ถ้าใครชอบความสงบนะผมไม่แนะนำเห็นไหมเนี่ยมันก็เป็นถนนที่วิ่งผ่าน หลังเต็นท์ไปนะฮะมันก็จะมีเสียงรถวิ่งเสียงมอเตอร์ไซค์อะไรถ้ามอเตอร์ไซค์หรือรถที่ท่อเสียงดังไหนก็จะได้ยินนะเกิดว่าเรากำลังอยากจะนอนกลางวันก็อาจจะได้ตื่น <laughs> ก็ยังทำให้ตื่นได้โอเคสำหรับวันนี้ผมก็ยังอยู่ที่ภูฝอยลมต่อนะแต่ผมจะย้ายจุดกางเต็นท์จากจุดนี้นะครับไปอีกฟากฝั่งหนึ่งไปเจอกันลานกางเต็นท์อีกฝั่งหนึ่งก็แล้วกันนะครับผม ไปครับ ครับผมก็ต่อจากเมื่อวานนะครับผมก็ได้ย้ายจุดนะฮะย้ายจากจุดฝั่งสวนพฤกษชาตินะครับเข้ามาอยู่อีกฝั่งหนึ่งฝั่งตรงข้ามนะครับก็จะเป็น ลานกลางเต็นท์นะครับผมซึ่งก็นะครับเต็นท์ผมซึ่งบรรยากาศเมื่อวานนี้ นักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับเต็มเลยครับ เต็มพื้นที่เลยนะที่เห็นนี่คือเขารื้อเต็นท์กลับกันหมดแล้วจริงๆนี่เต็มพื้นที่เลย เมื่อวานนี้นะฮะส่วนเช้านี้เขาก็เก็บเต็นท์กลับกันแต่เช้านะครับผมก็เมื่อคืนก็เจ้าหน้าที่นะครับขับรถเปิดเครื่องเสียงนะประกาศตลอดนะครับว่างดใช้เสียงทุกประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นเสียงจากเครื่องเสียงบลูทูธเสียงจาก ดีดกีตาร์เครื่องเคาะตีต่างๆหรือแม้แต่เสียงพูดคุยขอให้งดเสียงนะประกาศเป็นระยะระยะจนถึง4 ทุ่มก็มาประกาศอีกครั้งหนึ่งก็เสียงก็เงียบลงเงียบลงเป็นบางจุด <laughs> พอเจ้าหน้าที่ขับรถประกาศเสร็จเจ้าหน้าที่ก็ไปนะเสร็จแล้วก็เสียงก็เริ่มดังขึ้นมาอีกบางจุดนะแต่เงียบลงกว่าตอนที่ก่อนจะ4 ทุ่มอ่ะตอนนั้นดังทุกจุด จุดนี้เขาก็จะเขาเรียกว่าอะไรโซนพักผ่อน นะครับผมเนี่ยเขาก็มีป้ายเตือนไว้อยู่มีป้ายเขตปลอดเครื่องดื่มมีแอลกอฮอล์ด้วยนะแต่ว่าเมื่อคืนนี้คือน่าจะแทบจะทุกเต็นท์เลยนะชนแก้วยกขวดกัน <laughs> เห็นไหมครับนี่ก็เป็นโซนพักผ่อนนะครับก็คือโซนกลางเต็นท์นะฮะ มีเจ้าถิ่นเยอะด้วยนะครับผม เห็นไหมฮะ เจ้าถิ่นนะครับ3 4 5 ตัวนะครับผม เนี่ย ก็มีป้ายบอก โซนที่เป็น ลานกางเต็นท์ทั้งหมดนี้นะครับก็จะมีห้องน้ำอยู่ทางนี้เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำนะครับว่าเป็นยังไงครับห้องน้ำก็จะแบ่งเป็น ห้องน้ำชายหญิงก็ชายฝั่งนี้หญิงฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในว่าเป็นยังไงนะครับ เข้ามาด่านแรกเลยก็เจอเหมือนเป็นอ่างนะล้างหน้าล้างอะไรสักอย่างหนึ่งล้างถ้วยล้างชามได้ไหมไม่รู้มีกระจกเก่าๆห้างๆอยู่นิดนึงนะครับสภาพก็เละเทะนะครับผมตามนี้นะครับ แล้วก็จะมีโถฉี่อยู่ นะฮะ แล้วก็มีห้องส้วมนะครับ ถ้าจะอาบน้ำก็คงต้องได้ใช้ขันนะครับตักอาบนะครับไม่มีฝักบัวสภาพก็จะประมาณนี้นะครับในห้องนะครับไม่มีราวแขวนใดๆใครที่จะมาท่องเที่ยวทำใจไว้ด้วยนะครับเรื่องห้องน้ำนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ห้องน้ำหญิงก็อยู่ตรงนี้ก็คงจะเหมือนกันนะครับ ไม่ต่างกันนะผมก็ไม่เข้าเหมือนเดิมนั่นแหละก็แนะนำให้มาช่วงที่หนาวนะหนาวจัดๆนะครับจะได้ไม่ต้องอาบน้ำ <laughs> อย่างมากก็แค่มาฉี่พอโอเคนะ <laughs> แต่ที่นี่เขาไม่มีติดป้ายไว้นะว่าอาบน้ำ10 บาทเหมือนฝั่งนู้นนะแต่เมื่อวานผมมากลางนี้ก็จริงนะแต่ผมเดินไปอาบน้ำฝั่งนู้นสะอาดกว่าพูดง่ายๆสะอาดกว่าอันนี้คือเต็นท์เตรียมไว้ให้เช่าอันนี้คือที่เขามาเช่าแล้วเขามาคืนใช่ไหมพี่
ใช่ครับผม
โอ้โหเยอะขนาดนี้เลย คิดราคายังไงครับพี่
มันก็มีหลังละหลังใหญ่นี่200หลังเล็ก100ครับผม
ต่อคืน
ต่อคืนครับผม
แล้วมีเครื่องนอนให้ด้วยไหมพี่
มีครับมีเครื่องนอนแล้วก็จะมีเป็นแบบผ้าห่มมีที่รองนอนมีหมอน
100 200
ครับ
ถูกมากเลย เยี่ยมเลยขอบคุณมากครับพี่ใหญ่200เล็ก100ปกติแล้วที่นี่มีทั้งหมดกี่เต็นท์ครับพี่เยอะไหม
ก็มันก็ปกติก็มีเยอะอยู่มันก็ชำรุดไปเรื่อยครับ
ถึง 400-500 ไหม อ๋อครับ
<laughs> ก็ต้องซ่อมแซมไป
ครับ ช่วงนี้ก็เริ่มมาเรื่อยๆแล้วใช่ไหมพี่
ครับผม
เริ่มเยอะแล้ว
มาเยอะนะครับอากาศถ้าอากาศเย็นเนี่ยคนจะเริ่มมาเยอะ
ครับใช่ครับโอเคมาทางนี้ก็จะเป็นร้านค้าสวัสดิการในส่วนของฝั่งนี้นะครับ ขายยังครับแม่ตำบักฮุง
ค่ะ ค่ะ
ตำบักฮุงตำบักแตง
ค่ะ
ขายครบจักบาทครับแม่
คนละ50ค่ะ
50นะโอเค ครับอันนี้ก็จะเป็น ร้านค้าสวัสดิการชุมชนนะครับผมที่นี้ก็จะมีน้ำเปล่านะครับไอตอกไอติมครับมีที่นั่ง กินข้าวนะ ก็ประมาณนี้ นะครับแต่ว่าอยู่นี่มีอาหารตามสั่งอยู่นะครับผมอาหารตามสั่งมีอย่างไรครับ
ก็ตามเมนูค่ะ
หลายอย่าง เมนูก็จะประมาณนี้ก็มีทุกอย่างนั่นแหละครับยำเยี่ยมก็มีราคาก็ประมาณนี้นะครับก็เป็นราคานักท่องเที่ยวนะสั่งแล้วนั่งกินอยู่นี่ป่ะครับหรือสั่งเราไปนั่งกินเต็นท์ก็ได้ก็ใส่ถุงไปก็ได้ป่ะครับ
ใส่ห่อก็ได้ค่ะ
อ๋อ
มีหยัง กล่องโฟมอยู่
โอเค โอเคครับ โอเคขอบคุณครับผมขอบคุณครับโอเค ไปดูส่วนอื่นต่อร้านนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมจริงๆแล้วมีพื้นที่กว้างนะมีจุดให้กางเต็นท์อีกเยอะเลยนะครับผมเป็นพังบริเวณโครงการท่องเที่ยวเชิงนิเวศภูฝอยลมผมมีหลายจุดอยู่นะก็ดีนะ ใครไม่รู้ว่าจะไปยังไงมาที่นี่ก่อนก็ได้นะ จริงๆที่นี่ก็มีบ้านพักให้ได้ติดต่อพักอาศัย อยู่เหมือนกันนะครับอยู่โซนด้านไหนนะเดี๋ยวผมจะลองเดินพาเข้าไปดูนะว่าบ้านพักเป็นลักษณะยังไงอยู่ตรงไหนนะครับผมมีห้องประชุมด้วยนะครับสามารถมาติดต่อทำเป็นห้องประชุมหรือจัดงานลงงานเลี้ยงก็น่าจะได้ประมาณนั้นนะครับซึ่งบริเวณ ทุกจุดที่เป็นสนามหญ้าโล่งๆอย่างเงี้ยสามารถกางได้หมดทุกจุดเลยทั้งฝั่งนี้ ทั้งฝั่งนี้ นะครับ วันนี้ก็วันอาทิตย์นะนักท่องเที่ยวก็ทยอยเก็บเต็นท์กลับบ้านกันแล้วนะครับผมนะครับบ้านพักแรกที่มาเจอนะครับ เดินเข้ามาข้างในบ้านทิวเขาบริเวณหน้าลานหน้าบ้านทิวเขามันก็จะมีลานตรงนี้ก็สามารถกางเต็นท์ได้จุดกางเต็นท์เยอะนะครับผมนี่ก็เป็นบ้านพักอีกหลังหนึ่งนะนี่เห็นเป็นหลังแรกอยู่ตรงนี้นะครับหลังใหญ่อยู่นะทางนี้ก็เป็นทางเดินเข้าไปนะผมว่ามันอยู่ข้างในมันยิ่งไม่มีหลายที่นะผมเอาแค่ให้เห็นเป็นคร่าวๆนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเดินดูกันนะนู่นละบ้านพักนะครับนี่ก็บ้านพักนะครับ น่าจะอยู่ได้โอ้10-20 คนเลยไหมหลังใหญ่หลังใหญ่นะโอเคประมาณนี้นะฮะจริงๆมีเยอะนะมีหลายจุดนะมีหลายจุดนี่คือเป็นแค่ส่วนหนึ่งโอเค นะฮะก็ที่นี่นะภาพบรรยากาศโดยรวมนะก็เหมาะแก่การกางเต็นท์นะครับเพราะว่ามีจุดกางเต็นท์เยอะนะฮะหลายจุดแล้วก็มีต้นไม้มีดอกไม้นะครับให้ได้สัมผัสได้ชื่นชมธรรมชาติ ก็สำหรับวันนี้ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะเอาไว้เท่านี้นะครับผมก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผม ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยกันแล้วกันนะครับผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับหรือ แคมเปอร์สายแคมปิ้งนะครับทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วก็จะเจอกันใหม่นะครับในสถานที่ที่แตกต่างออกไป นะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ